โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมผมป้านะครับผมอันนี้ก็เป็น Civic ES นั่นแหละแต่ว่าไม่ใช่ Story ไม่เพราะว่าไม่ได้ทำอะไรนะครับก็พอดีมีคนดูนะครับอยากจะดู fitment รถผมนะครับว่า fitment รถผมเนี่ยเป็นมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ใส่ยางอะไรใส่ล้ออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมให้ดูเลยแล้วกันนะครับผมไปดูกันเลยนะครับ อ่านี่นะครับอันนี้ก็ fitment รถผมนะครับเดี๋ยวผมขึ้น insert ให้แล้วกันนะ เพิ่มอ่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดก่อนเลยนะครับผม ก็เป็นล้อนะครับเป็นเอ่อ ล้อเป็น บี บี เอส นะครับผมแต่ว่าไม่ใช่ของแท้นะผมก็เขาเห็นผมเห็นเขาขายมานะครับนี่ล้อก็ไม่ได้ล้างเลย <laughs> ผมเห็นเขาขายนะแต่ว่าคือชอบอะคือลายมันได้ครับแล้วก็รูปทรงมันสวยดีนะครับแล้วก็ผมก็ได้ซื้อมานะกับพี่เอ่อรถเสร็จล้อสวยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเพจเขาให้ดีกว่านะครับเพจนี้นะผมก็ไปซื้อมานะครับอันนี้ก็น็อตเลดผมก็ซื้อมานะน็อตเลดเนี่ยน็อตสแตนเลสนะครับมันจะไม่ขึ้นสนิมนะ ซื้อมา ล้อนี่ก็ซื้อมาในราคาอยู่ที่หมื่นสามนะหมื่นสามก็เป็นเออขอบสิบเจ็ดกว้างเก้านะแต่ว่า off off เท่าไหร่เนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว off เท่าไหร่ไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วนะใช่แล้วก็ยางเนี่ยผมใส่เป็น สองศูนย์ห้า สี่ห้าสิบเจ็ดนะครับตอนแรกอะผมอาจจะใส่เป็นสองศูนย์ห้า สี่สิบ สิบเจ็ด แต่ว่าร้านเนี่ยเขาใส่ผิดเหมือนเขาฟังผิดอะครับเขาเลยใส่ผิดผมก็เลยเออใช้นี้ไปก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวรอให้มัน มันหมดยางมันหมดก่อนแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นสี่สิบ สิบเจ็ดนะครับมันก็จะอ้วนๆนิดนึงนะ ดูดิแต่ว่า เนี่ยมันก็เบียดแล้วอะ <laughs> ซุ้มเซิมนี่แหกหมดอะเนี่ย ขับไปนี่เละหมด นะครับผมน็อตไอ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 ปุ๊กยึดตรงเนี้ยมันก็หลุดไปแล้วนะ ยึดตรงเนี้ย มันขาดไปเลยอะมันคือมันสีจนขาดไปเลย นะเอาสเปคเนี้ยทั้งหมดอะสี่ล้อเลยไม่ไม่ไม่มีแบบ ไม่มีแบบหน้ากว้างแปดหรือหน้าอะไรไอ้กว้างเก้าทั้งสี่ล้อได้แหละ แต่ดูข้างๆเนี่ยเห็นป่ะมันจะ ออกมานิดนึงเห็นไหมนิดนึงอ่ะอันนี้ตำรวจไม่จับหรอกเพราะดูแทบไม่ออกเวลาขับมาใช่แต่ผมก็ชอบนะโชคนี่ก็ผมก็ใส่ของ Junior Concept นะ Junior Concept ก็คือสีทองทองอ่ะปรับ ปรับได้สาม สามสิบระดับมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นหัวจอยด้วยแต่ว่า ทางที่ดีอย่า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 ไปซื้อหัวหัวจอยดีกว่า นะ มันจะ service ง่ายกว่าด้วยผมเพิ่งไปซ่อมมาที่มันแตกอะ ที่ผมคลิปที่แล้วที่ผมบอกไปว่ามันซ่อมมันแตกใช่ไหม ผมไปซ่อมกับเออพี่ปาร์คพี่ปาร์คอะที่เขาอยู่เออแก๊งบูลลี่อะที่เขาทำรถ stunt อะผมไม่ให้เขาบิ้วใหม่หมดเลยโชคอะสองต้นอะสองคู่หน้าเนี้ย สี่พัน ก็หายเลยอาการนั้นก็หายไปเลยนะอาการที่มันกึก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 ที่ผมไม่ฟังมันหายไปตอนแรกก็คิดว่าเป็นที่ปีกนกนะเหมือนแบบว่ามันลามอ่ะ ทุกคนก็เวลาทุกคนใช้อย่างเงี้ยก็เช็คสภาพพวกบูชปีกนกพวก บูชต่างๆบูชยางต่างๆเนี่ยเวลามันมันสะทบสะเทือนกันอ่ะ มันจะไปสะเทือนถึงโชคอะไรอย่างเงี้ยก็ รบกวนว่าดูดีๆเวลาอันไหนเสื่อมสภาพก็รีบเปลี่ยนนะไม่งั้นมันจะลามไปถึงชิ้นอื่นด้วยนะครับผมนี่ก็ฟิเมนข้างหน้าก็ประมาณนี้เนี่ยนิ้วนิ้วหนึ่งนี่ก็จะติดติดแล้วอ่ะก็สอดได้นะแต่ติดติดนี่นิ้วหนึ่งเนี่ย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 นิ้วหนึ่งมันจะติดแล้วอ่ะเวลาจำมันก็ขูดแหละเวลาเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ย มันขูดนะดูดิเห็นไหม มันขูดทั้งสองล้อเลย สองฝั่ง เนี่ยเห็นปะอันนี้มันจะประมาณนิ้วนิ้วนี้นี่นะคือแม่งไม่เท่ากันอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าทำไมแม่งไม่เท่ากัน ดูนี่ ไอ้เนี่ยหลุดออกมาแล้วเนี่ยตอนแรกจะไม่ใส่ใช่ปะแต่ว่าพอไปถามในกลุ่มเขาบอกว่าไม่ใส่เดี๋ยวก็คงใส่เพราะว่า เวลาเศษหินเศษอะไรอย่างเงี้ยมันกระเด็นเข้าไปในในเอ่อพวก สายพานอะไรพวกนี้มันจะ มีปัญหาตามมาผมก็เลยไม่อยากให้มันมีปัญหาเยอะเท่าไหร่นะนี่ก็บอกนะครับนี่ ดี ซี ไฟ Tab S สีเบจ หายากมาก แต่ผมไปหามาได้ <laughs> เราเล่นเราเล่นมันก็ยากในระดับหนึ่งแหละข้างหลังอ่ะดู ก็ไปพับซุ้มครับจากพี่ปาร์คเหมือนเดิมที่ไปบิวโชคนั่นแหละเขาก็พับผมไปพับซุ้มให้ตอนแรกตอนแรกก็นั่งอ่ะเนี่ยดูดิเห็นรอยยางปะ ตรงเนี้ย พอนั่งใช่ไหม แล้วจังหวะมันจ้ำอ่ะมันขูดอ่ะดูยางดิเละหมดอ่ะตรงเนี้ย พอพอยางนี้เละใช่ไหม เวลาขุมยางฟืดฟืดฟืดถ้าสมมติเราไปพับอย่างเงี้ยมันก็จะไม่โดนทุกที่มันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย มันจะกางออกมาอย่างงี้ใช่ปะ กางออกมาถึงนี่เลย กางอย่างเงี้ยออกมา เป็นอย่างเงี้ยเห็นปะ แต่ถ้าสมมติเราพับอ่ะ มันจะพับเข้าไปข้างในแต่ว่าอย่าไปเจียตัดนะเขาบอกว่าให้เกิดสนิมหรือเกิดผุอะไรสักอย่างเนี่ยผมผมจะก็ไปดูคลิปที่ที่คุณปาร์คเขาเขาพูดนะพี่ปาร์คอะที่ผมให้ที่ผมไปพับซุ้มมันก็มีคลิปอยู่ย้อนไปกี่พีผมจำไม่ได้แล้วล่ะผมผม นานทำทีแบบมี feel ก็อยากทำอะไรอย่างเงี้ยไม่มี feel ก็ไม่ทำนะครับอันนี้ก็เป็นฝา บี บี เอส นะครับแต่เวลาถอดไม่รู้ว่าหล่อมันนะผมก็ชอบเหมือนกันนะแบบถอดมันสวยดีเหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นหมุดหมุดเงินก็หมดแล้วข้างหลังก็ใส่ Junior Concept นี่ เหมือนกันนะครับ เห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยขาวๆเนี่ย ใช่ก็ประมาณสักสองนิ้วสอดแต่ว่าถ้าสมมติผมคือมันไม่อยากให้เตี้ยมากเพราะว่าเดี๋ยวมีแม่มีอะไรนั่งอีกครับ ถ้าสมมติเตี้ยมากเงี้ย มันจะลงมาอีกอะถ้านั่งปุ๊บมันก็จะลงมาอีกอะไอ้เนี่ยมันก็จะพอพอมันนั่งใช่ไหมมันก็จะงอเข้าไปอย่างงี้มันจะคือจากตรงๆเงี้ยนะมันจะหลบเข้าซึมงี้เวลาสมมติรถมันโหลดลงอีกอะนะ ก็ถ้าอยากได้แบบชัวร์ๆก็ต้องใส่ตัวปรับ camber นะ อันนี้ผมก็มั่วๆนะแล้วครูพักรักจำอ่ะแต่ไม่รู้ถูกผิดก็ขออภัยด้วยถ้าผิดหรือถูกก็ขอโทษด้วยนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับทั้งสองล้อเวลามันไปจอดอ่ะมันกำลังพอดีนะแต่ว่าจริงๆผมก็อยากให้มันอมๆเนี่ยแบบไอเนี้ยให้มันให้มันแบบอมสักขอบยางอะไรเงี้ย fitment มันจะได้สวยไงอันนี้ก็ ไปล่อฟุตบาทดูดิต้องไปซ่อมอันเนี้ยดูดิฝั่งเนี้ยล่อบ่อยนี่ล่อนี้ด้วย คือ เละบอกงั้นนะว่า ล่อยับนะนี่นี่ก็หมดแล้วสำหรับ fitment นะครับทั้งทั้งสี่ล้อนะ ก็ ใครอยากได้ล้อสวยๆออฟลึกๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็มีอยู่ประมาณไม่ไม่กี่เพจนะครับที่ ที่ซื้อนะ นี่ก็เป็นขอบสิบเจ็ดแต่ว่าทรงที่ผมอยากได้ที่สุดนะก็เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะเป็นทรงนี้นะเขาเรียกอะไร fitment มันอะอยากได้เป็นแบบนี้ใช่ดู นี่ก็หมดละรถผมก็มีแค่นี้นะแต่ว่ารอสักแป๊บนึงนะช่วงนี้ก็ช็อตๆอยู่ด้วยเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะสั่งลิ้นหน้ามาแล้วก็ให้ท่านผู้ชมดูนะว่าใส่ยังไงนะครับก็ถ้าใส่ไม่ได้ก็จบร้านเหมือนเดิมโอเคนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ